สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาสายพี่น้องเพิ่งจะมาได้คลิปเดียวเนาะเพราะว่ายายไพศรีฟ้าวเร่งงานเพิ่นเนาะจ้าว่าว่าบริษัทเขาเจ้าจะหยุด ตื่นตั้งแต่ดึกๆพุ่นพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนก็นอนดึกแกนบ่แล้วมื้อนี้วันศุกร์เออวันเสาร์แฮงก็เจ้าแฮงฟ้าวโทรนำด่วนเนาะพี่น้องก็เลยได้ลงซาคลิปนี้เป็นคลิปแรกคลิปแรกกะ สมใจพี่น้องเพราะว่าแนวทางของอ่าแอดวิษณุมาแล้วเนาะพี่น้องไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ทันแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะผู้ใดมักเบิ่งแอดสนุอ่าผู้ใดมักแนวทางแอดวิษณุเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณาขอให้เฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่ปีหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งนี่เพิ่นบอกว่าหวยสนุกว่าซั่นพี่น้องค่ะหวยสนุก สนุกเนาะเพิ่นบอกว่าแปดเก้าเจ็ด แปดเก้าแปดและแปดเก้าอ่าแปดห้าเจ็ดมักกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาซาก็มีแนวทางดีๆมาให้เนาะพี่น้องอันนี้แคปหน้าจอเลยเด้อสามตัวบนเพิ่นเอามาวิ่นให้แล้วว่าซั่น สามตัวบนเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางบนดินแผ่นฟ้าแต่ว่าเลขล่างเพิ่นคือบ่มาเลขเด่นเพิ่นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งบ้านพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคุณบิดร พรหมมารดาว่าซั่นพรมารดาคือพรหมมารดาพี่น้อง เพิ่นบอกว่า หาลอดไปเลยว่าสั่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จวดจาดฟาดเพิ่นเด่นตัวเดียวหาหนึ่งเด้อว่าสั่นเนาะค่ะเนาะมักหาหนึ่งกับจวดจาดโลดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดสอมีโชคว่าสั่นเนาะค่ะเด่นหนึ่งล่องหกว่าสั่นวัดดวงหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดว่าสั่นพี่น้อง พิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็ได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอัศนัยเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้วเจ็ดกับแปดว่าสั่น มาเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าแปดกับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่น ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอันเกษตรหน้ายาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขติดบนตรงมีตรงมีแน่นอนเลยสามสี่ห้าว่าซั่น อภิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่เก้าสิบแล้วเด้ว่าซั่นงวดสุดท้ายของปีหกหกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามากับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางร้อยบนแบบสี่ตัวว่าซั่นร้อยบนแบบสี่ตัวแนวทางของแอดคมเนาะเพิ่นบอกว่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาตัวว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเงินไหลมาล่างว่าซั่นเงินไหลมาล่างเด่นเจ็ดกับสองเนาะค่ะ เพิ่นมีสี่เจ็ด ห้าเจ็ดหกเจ็ดสี่สองห้าสองเก้าสองเนาะค่ะ เก้าเจ็ดเก้าสองเนาะพี่น้องพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็ม ชุดเต็มบนแคปหน้าจอได้เด้อพี่น้อง ชุดเต็มบนแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะยายไพ่บริอ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอ่าปลาสอหน่วยบนว่าซั่นพี่น้องปลาสอหน่วยบนแล้วบอกว่าอันงวดที่แล้วเด่นสองกับเจ็ดเนาะค่ะ มาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เก้ากับสี่ว่าซั่นพี่น้องเก้ากับสี่ว่าซั่นพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคู่โตดบนเนาะคู่โตดบนแนวทางของแอดนำภูเนาะ แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะเป็นตัวเลขหลายต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยล่างแนวทางของหมาเมือดเนาะสิบหน่วยล่างงวดที่แล้วเพิ่นเข่าได้พี่น้อง หลักสิบเข่าแปดหลักหน่วยเข่าห้ามาเบิ่งหลักสิบงวดนี้ค่ะพี่น้องคะหลักสิบเพิ่นบอกว่าสามสี่ห้าหลักหน่วยอยู่ที่สามสองหนึ่งว่าซั่น ค่ะหลักสิบติดกันคันเลขสมมุติเนาะพี่น้องสมมุตินะคะ สมมุติ <laughs> สมมุติว่าคันเลขดับล่างแก้ไพ่เอาอยู่เนาะกะสี่ดับหลักสิบเหลืออยู่ที่สามและห้าว่าซั่นพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะคันมากะจังจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางรับกินสองตัวเทิงเนาะสี่ว่าซั่นพี่น้องรับกินสองตัวเทิง สี่ สี่ศูนย์หอดสี่เก้าเนาะค่ะ แนวทางของเอสโซยูเนาะเพิ่นก็ถามหารับกินสองตัวบนล่างไม้ในเด้อยายไพ่ว่าซั่น ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้รับกินล่างบันเพิ่นบอกว่าเจ็ดเอาเจ็ดคือดับล่างเนาะเอสโซยูสูตรนี้เนาะบัดเนาะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะผู้ใดมักเก็ตกระจวดจ่าใดคือเก่าเนาะเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางรับกินบนล่างของเอสโซยูเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสองตัวมาได้บนล่างงวดที่แล้วมาทั้งหาเจ็ดทั้งอ่าแปดหาเลยมาทั้งเทิงทั้งล่างแอดนั่นเนาะพี่น้อง งวดนี้เด่นหกสี่สองว่าสั้นแคปหน้าจอสองตัวมาได้บนล่าง แนวทางของแอดโซยูเนาะพี่น้องเนาะมักพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดน้ำเพลินได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ามาแล้วค่ะสองตัวลางตรงแนวทางของแอดทอนเนาะเพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้แปดสามกับแปดห้าเนาะแอดทอนเพิ่นมีหลายสูตรเด้อพี่น้องแอดทอนบ่ได้แก้ตัวเลขเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมีหลายสูตรบางสูตรยายไพก็บ่ได้เอามาลงให้เนาะค่ะ พิจารณาได้เด้อพี่น้อง แสดงว่าน้ำข่อยมันสตาร์ทปิดน้ำบ่สนิทบ่ต่อไปเลยจ้าบ่แม่นแล้วแสดงว่าลูกชายอาบน้ำมาเบิ่งค่ะแนวทางของแอดท่านว่าว่าซั่นพี่น้องคันอ่านผิดขอโทษเด้อยายไพบ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะค่ะอ่าเพิ่นบอกว่าสองตัวบนล่างห้าสอง เจ็ดสอง สี่สองเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าพิจารณาก่อนนำไปจวดจาดเด้อว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวบนว่าซั่นแปดหกห้าพะนะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะแอดท่านว่าคือกันเนาะค่ะคันอ่านผิดขอโทษเด้อแอดเอ้ย ต่อไปเลยจ้าอันนี้มาแล้วค่ะพี่น้องผู้ใดรอแนวทางว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าทั้งห้าเจ็ดทั้งห้าแปดเนาะค่ะมาตามต่อจากงวดนี้เด่นแปดกับเจ็ดฟันเจ็ดนั่นฟันเจ็ดลางแง่ไพ่มาบอพี่น้องเพื่อนบอกว่าแปดเจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ดแปดแปดสองกันหนึ่งแปดก็ห้าสองว่าซั่นพี่น้องพี่น้องมักตัวใดเอา จวดไว้รถพี่น้องหาชุดไปกลับเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนสามตัวบนแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะ พิจารณาได้พี่น้อง จวดจาดได้เนาะค่ะวินสามตัวแปดชุดอ้นวินวินสามตัวเอ่อวินสามตัวบนแปดตัวเนาะค่ะแนวทางของอ่าบนดินแผ่นฟ้าเพิ่นถามหาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขบ่มีเลขเจ็ดกับเลขหยังล่ะพี่น้องบ่มีเลขเจ็ดและ เลขเลขหยังเนาะบานเนาะค่ะเลขหยังเนาะบ่มีเลขเจ็ดกับเลขแปดเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดกับแปดไม่มีเนาะค่ะแนวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ เอาแอดอัน แอดวิษณุเพิ่นมีเจ็ดกับแปดแต่ว่าอันนี้เจ็ดกับแปดบ่มีเนาะค่ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นพี่น้องคันมักยังว่ากันเนาะค่ะเนาะคันบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โตดบนแอดมาเมิดเนาะงวดที่แล้วคู่โตดบนให้เจ็ดว่าซั่น งวดนี้เพิ่นผิดเนาะค่ะวิ่งเงินล้านว่าซั่นงวดที่แล้ววิ่งเงินล้านแปดอันสี่บ่บ่มาว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่ามีวิ่งเงินล้านอยู่ที่แปดว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วคู่โตดบนก็จับไปแปดหนึ่งแปดสาม เก้าหนึ่งและเก้าสามว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ แนวทางของอัน แนวทางของอันแอดมาเมือดเนาะค่ะเนาะมากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะงวดที่แล้วตัวเดียวสี่เพิ่นบ่มาเนาะจ้ะงวดนี้ตัวเดียวแปดจะมาไหมพิจารณาได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหน่วยเอ่อหลักสิบบนหลักสิบบนหลักหน่วยยายไพ่ลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งหลักสิบบนแนวทางของแอดลิดเนาะค่ะ หลักสิบบนงวดเอ่อหลักสิบล่างตัวนี้ อ่าหน่วยล่างเอาลงให้แล้วเนาะค่ะหลักสิบล่าง เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้าแปดเนาะหลักสิบเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดหลักสิบ เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอัน แอดลิดเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักก็คอยพิจารณานะคะนะ มักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางอ่าร้อยบนแบบสามตัวว่าซั่นแบบสี่ตัวก็มีแบบสามตัวก็มีเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะค่ะงวดที่แล้วห้าเจ็ดเก้า เอ้ยห้าแปดเก้าบ่มาเนาะพี่น้องร้อยบนบ่มาเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าร้อยบนงวดที่แล้วมีเจ็ดเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งร้อยบนว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะ มากะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า